มาแล้วมาแล้วมาฮอดจอดถึงแล้วนะคะพี่น้องคลังข้อสอบของอีพ่อนนท์ค่ะ หนังสืออ่านสอบค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิมารีวิวหนังสือนะคะ ปกติก็รีวิวแต่สินค้าค่ะพี่น้อง มื้อนี้เราก็สิมาแกะกล่อง unbox หนังสืออีพ่อนนท์นำกันค่ะ มาฮอดจอดถึงใหม่ๆสดๆร้อนๆจ้า ลูกรักอีพ่อนนท์อีกแล้วจ้ะปีนี้อยากยืนหนึ่งแล้วค่ะ ปีที่แล้วก็ติดไว้สองบัญชีนะคะ แต่ว่าก็ลำดับรั้งท้ายจักหน่อย เราก็อ่านหนังสือสู้ต่อไปค่ะ เราต้องยืนหนึ่งเท่านั้นค่ะ เรามาเบิ่งนำกันเลยจ้าว่าข้างในมีหยังแหน่ ลุ้นไปนำกันนี่จ้า มีถุงพลาสติกนะจ๊ะ บ่อยากจะบอกว่าสุ่มในสี่ร้อยคนแรกนะจ้า ได้ของสุ่มจ้า ได้ของแถมนะคะ นี่เลย นี่นี่นี่หนังสือมาฮอดแล้วนะคะ สดๆใหม่ๆร้อนๆจ้า ส่งตรงจากคลังอักษรของอีพ่อนนท์นะคะ ได้ทั้งเบิดห้าเล่มค่ะพี่น้อง เรามาเบิ่งนำกันว่ามีอิหยังแหน่นะคะ นี่เลยจ้า นี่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 ก็สิเป็นหนังสือการเป็นข้าราชการที่ดีนะคะ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าเล่มจุกๆนะคะ นี่เล่มแรกนะคะ นี่ข้าราชการที่ดีค่ะพี่น้อง เล่มที่สองกฎหมายครูจ้า นี่เลยจ้า เล่มที่สามวิชาการค่ะ เล่มที่สี่นะคะ คณิตอังกฤษภาษาไทยจ้า และก็เล่มสุดท้ายนี่เลยคือรวมข้อสอบนะคะ เล่มแดงนะคะ นี่เลยปีนี้อีพ่อนนท์เพิ่นเฮ็ดถึงอีหลีค่ะ เล่มสีนะคะ พี่น้องมีทั้งเบิดสามเล่มจ้า และอีกสองเล่มนะคะ เป็นขาวดำจ้า ปีที่แล้วเฮากะลูกรักอีพ่อนนท์คือกันจ้ะ ขึ้นบัญชีไว้สองบัญชีแต่กะรั้งท้ายเสียดายอยู่คิดว่าบ่น่าสิเอิ้นถึงนะคะ นี่เลยเฮามาเบิ่งของแถมค่ะพี่น้อง นี่นี่ตัว rare item นะจ๊ะ ฮ่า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 นี่ของแถมอีพ่อนนท์นะจ๊ะ คนนี่ต้องมีเด้พี่น้องนี่กระเป๋าใส่ซองใส่ดินสอปลุกเสกนะคะ <laughs> บ่ได้สายมูปานใดเด้พี่น้อง แต่ว่าผ่านการปลุกเสกมา นี่เลยจ้า เฮามาเบิ่งนี่ชิ้นที่สองที่เป็นของแถมคือหยังลุ้นซอยกันจ้ะ ว้าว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 ถุงผ้าค่ะพี่น้อง นี่นี่นี่ถุงผ้าไว้ถ้าใส่หนังสือไว้ถ้าอ่านนะคะ หรือว่าไปขิงหมู่เบาๆนะคะ นี่เลยจ้า ถุงผ้านะคะ ของอีพ่อนนท์เพิ่นเฮ็ดถึงเฮ็ดจึ้งแฮง มีกระเป๋าดินสอ มีดินสอสองบีจ้า นี่เลยเฮามาเบิ่งหนังสือเล่มแรกนะจ้า นี่สีสันสวยสดงดงามนี่จ้า กฎหมายครูนะคะ เล่มที่สองข้าราชการที่ดีค่ะ กะสีคือกันค่ะพี่น้อง นี่สวยจึ้งนะคะ นี่เลย นี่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 สวยน่าอ่านนะคะ คนอ่านก็สู้ต่อไปค่ะ เราต้องยืนหนึ่งเท่านั้นนะคะ สำหรับเล่มนี้ก็วิชาการศึกษานะคะก็เล่มสีคือกันจ้า เพิ่นเฮ็ดถึงเฮ็ดจึ้งอีหลี และก็ อ่า คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยนะคะ เป็นเล่มขาวดำค่ะ และโตสำคัญนะคะพี่น้อง นี่รวมข้อสอบ สพทนะคะ เล่มแดงนี่คือรวมข้อสอบหลายข้อแฮงค่ะพี่น้อง อ่านจนตาเปียกตาจื้นบัดนี้ล่ะ สู้ต่อไปจ้า เฮามันสู้อยู่แล้ว